อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์มีบริการรับส่งด้วยครับนัดหมายกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ รับส่งจะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะส่วนร้านน่าจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครับ จองคิวนัดหมายกันก่อนล่วงหน้าได้ ร้านเราย้ายมาจากโซนร้านต้นไม้นะครับมาอยู่โซนร้านปลาแล้ว ห่างจากร้านเดิมประมาณสองร้อยเมตรนะครับหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์และไลน์ที่ให้ไว้นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไปใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ช่างกำลังตัดขนให้กับเวสตี้นะครับวันนี้บ้านเดียวกันห้าตัว อาบน้ำตัดขนได้ ทุกขนาดทุกสายพันธุ์นะครับทั้งสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับขอบคุณครับ